นี่นะเป็นแตยานแต่จะเบิ่งดีดนิด้อนี่โดนดียวจะโน้ตจะโปกแผลอีกบ่อเทเดนีจังมือจะเสิเห็ดนี่เขาจะมาเห็ดซอยนี่การาบสวัสดีกราบสบายดีผมเองพี่น้องฟังเราแล้วก็ฟังไทยมาพี่น้องเลยมาเบิ่งเนาะๆๆๆๆๆๆๆอยู่บ่ได้เลยเหมือนนี่ทางหลังเลยพี่น้องเลยมุนมาเลยเนาะเซ่มาลเลยเฮือดเลยสาเนาะกับไม่กันยาไอ้กันหาเนาะพี่น้องมาติดตามเบิ่งก็เลยพี่น้องเลยเป็นจะไดย บนียังมาตอนขำอาสบายดีละ <c oughs> สบายดีสบายดีเลยซาเดอปาคือบทคือ่าพี่เหลือคำกับจัดอยู่นี่เลยเ็ดล้มมาแห้งมันเมื่อกี้นี่นะปาพูดนะยังไงกนนะปอมีคนผู้ช่วยว่นั่น ลานใช่คนมาลินน้ำพอได้เป็นมูนน่องกันญาเนาะดอ้ยเมนบอกปูเบนมี่มูแต่ยูปูเดียวอ้าวปูเดียวว่าหันกะอยู่ผู้เดียวอยู่กับพ่อกับแม่แล้วของท่มนี่มูลุ่นเอย่าลินน้ำไผ่เลยนนะเย็นน้ำกันบ่ม่นปปสามคนเฮียนอยู่กระช้องคนเออน่องกันญาในเฮียนนั่นปสามเนาะ คือพนละืือซุกษามันนี่กับอันบาพมีพันกับอันเขามาแล้วแต่เส้าพันะเราเห็ดบ่เพันกับบ่กเขาเราอ่ะอันนั้นอะไดพันบ่เราเอากรลังเอาพื้นเขาเต้าบ่รันกับมาเลยงื้นมากมากัไปส่วนพลนอยู่หันล่มแถล่มว่ไอกระป๊อปไปตูพอกัไปอยู่พ่นเลยยงอยู่น้ำโมกันทรานี่ไงทรายนี่นน แลอะไรซ้ำรถคือเหมืังสิเอาจากรถนี่แต่ทีพอเอาหารถจ่ายเงินผลไปแล้วขี่รถโอ้ซ้ำรป <laughs> ไปจะไล่กันตีใส่ไหมตีอยู่ข้อ,อแรกเห็น,ข,นขึ้นเห็นเจ้าขี่รถไปเอาขึ้นว่าเอาออกไปเบียกบ่อะหาเข้าว่าสิเมื่อแล้วแปลงรถเนีเ่ผลกันให้ให้ คร,บบค,ครับเบิ้งฮะนะผนบัวหันครับมันพ่นตกเ <c oughs> จ้าก็ใจเนาะ <c oughs> ง่าย้าองรถพวกเรารบัวหันครับบรรยานล้รมฝนตโต๊ะกครับคนแป้งใหม่แล้วก็ร้องให้เพื่อนเออบรรยากาศมันหมือนนะเบิ้งขอมาเบิง้งนิดหน่อยก่อนเอ้ยเป็นะอะไดรมาแต่ลเมื่อกับมาซอยเป็นนิวล่ะปลาดูาน้องสาวยืนให้กำลังใจ <c oughs> พี่เลือกแก่ แม,ม่นำแม่นำนอันวันสิเมื่อแล้วแต่ว่ามาํำกันกระบะพามีพันยังอยู่เพื่อนเมตุนี้ก็เลยว,ว่าจะมีนมานางถา่าเพิ่นเพราะว่าหลังจากฝันมาเวียกเพิ่นนั้นอยู่นี่แล้วเขาเสิออกไปกินเขากับบ่าวพามีก็เลยนอนอวกบ่เมื่อ,อบื่อเนาไปกรุงเทพขึ้นเครื่องไปกรุงเทพอื่นไปแต่เสาร์หกโมงไปขึ้นอยู่อันนั้นนครพนม สิบเดมาได้มือได้ไยเด้ออืมสิบเดมาได้มือมาถ่ายสบายบ่ะมาเยี่ยมมายามก่นล้มเมื่อกี้นี่ยู่ไหนบอยังอังเมื่อกี้นี่บบยังนะไอ้พนได้ไปอยู่บ่บมง่ยานพนไปหล่ออันลี่ใสตอนฝนตกแหงัวยแหละอพยอมไปเนาะพอเนาะโอ้ระวังเรื่อยเด้อลูก ปมูเล e ิขันว่าล้มพะโยมาเนี่ต้องไปถูกเถื่อเลยวะมันปลอดภัยอยู่หันน้อมแกงแก่นแงแก่นกันหลายคนเลยสินอุ่นจเหะอยู่นี่ก็เคลื่อนง่ายเนาะเคือนใหญ่กันเสาหนที่เนาะสิไปแล้วสีล่ะเนาะเสาแล้วมันปวดกินงเลยว่าพ้นแ้งไมจะได้วะล้มากใหม่บะจะได้หม่างซ่อมแซงไหม่ะอะไรจะได้ มาสิมาซอยเยหายมัไลทางีบมันกัอดมัแห้งจหัวแล้วป่าจากบนบหัวก็จเป็นหัวแล้วเปบ่สอซมเสาเยนะเสาคือเป็นไมไ้้ยู่้ำข่บ่อเอออยังบยูนะข้กคุนะเออกนหันแหละแา่บํมบดโอ้พิลิตเนาะได้เียเนาะเพื่อนก็เนาะ พ่ดนะบอลลันกับมารอบคำ่ำโอ้ยพี่น้อยบ่าพอมี <c oughs> มาลำกันกเลยมาเมื่อเอื่อยพันก่อนก่อนสิกับเซโนพูอนะสามรถยังบ่าพ่ออยู่เนาะอีก2รถเอาจะเอาเท่าได้หนิขึ้นว่าได้จักสอบนีสองสามรถนี่ได้บ่าหาสิบ หมอดบอก้เมื่อกี้ย่งได้ไปหาหันย่างจักรถสะมันอย่านี้อ๋อสี่รถโอ้สีรถได้เช่าแ,ชออลลแล้วก็เพิ่มรถนึงรถะะัหรือแสนหาบ่โอ้รถแสนหาไม่จะมันเพินน่นสร้างตาดัดเนาะใม่เล็กๆข,ขกากือบ่ไม่คิดเล,เลยมีขากูอบ่ไม่เล็กหนามือเดี้ยเล็กระวังมือเด,ด้ยลาเด้อคำเลยแซมก้อนแบบมันข่ามกันมันก็กะอยู่เลยมันก็เล็กกะเออ เลยเลยอ๋ยยอไเนื้อแขงนะไม่นเนีเย่ยแข็งแต่งานเป็นฐานกันไม,ม่เนื้ออ่อนมันก็แบบอย่างเงี้ยจะเป็นคิเทาเ้วยละครับอืมเขีนบ่าวพมีว่ะพันเอาอไม่เขาเตาได้เด้อว,วะ่ะเต้าคิชฌ์อะไรได้บ่เมียนพันว่าบริมาวะพัดโทรหาเมื่อนี่นะอันนี้ก็เลยว่าว่าชิมาหาเจ้านี่แหละแต่ว่าเป็นนางหัน บบมันรอพังพ้นเมนพอดีน้องทงมาพอดีก็เลยว่าล้มลาเบียกน้ำพันเนยหน่อยหนึ่งนะนะพูดนะท้าไอา้เขามาเลยเนาะยุงเบียกมาไอ้ขันยุงกะเฮ็ดเบียกเด้อสบายดียดอ,ยอย่าหน่อยยุงเบียกยุงงานขอหลกเมียนิดหน่อบอ่มาตอนขำเนาไอนะ้เนาะขอโทษเด้อโอ้มาเมื่อนั้นนะกับเห็น,มมอน,น,นเอาไปตีมาให้นิดหน่อยอดเอาเลยเรียงเอาเลยนิดหน่อยไ เป็นแกตีแเถได้แกตีแท่กินหรอเขาเขาเรามายั่งบะเห็ดเรได้อะเอาไหมเอาไหมทกินเขาเนไ่ยเอาเราได้หลวงมีโอ้ยวะต้องมีรางวัลให้แล้วสองคนรางวัลกับวไลดอกนั่นแหละเอาวอาขนมพอน กินหลายกัดบุรีเบิ่งในมือเด้อหนองกันยาปลาคำเมิดโบยูพี่น้องเอ้หนองกันยาอย่าม,มันดูมันเลยดิระวังมือเอาเอาเอาคาได้หอล,หล,าหล่าได้ระวังเลยนช่ปะโบยูเสาร์ปลาเจ้าตาคนมาหล่ะคือเปียกตัวเจ้า

พ่อพี่น้องเอ้พวกเนี่ดอกหน่อยอาหุูหาปีเนาะพวกปีบอ่ะเหหาปีเอาเก้าม่นแล้วเนาะเก้าปีเลยน้องไซเป็นกับอะไรไรเลียกันป่น้นองไซเป็นกับเก้าเก้านะาแปดปีป้ายสิ่ัหเก้าปีแล้วตอนน,นี้นี้เนาะมือแรคมันกสี่ในนอนนอน,นอนมนวนละเลยเนาะ เป็นได้อันหมดปวกบูขึ้นบ่หมดยากแล้วยันยันพังเบิ่องปลายกันแล้วหมดมันตกมันจะขึ้นนะหมดเนี่ยเอาเกียบช่อมาไว้เลอเออหนะ่องพิมพาจนจืดอได้ไรรไดับนี้เบิ่งสิมาเบิ่งเป็ดไก่เด้อเอลยเด้อขออนุญาตเด้อทำไมมือเส้าแปดโตไก่น่อยอ้าไก่น่อย ไกล้ล่าด์ป่ะเท่าไรนะเป็นเงินแค่ทุก8โตน่ะว้าถืออีหลีเนาะเอ้าถืออีหลีเท่าไรโอ้อันนี้บ่อไอตโตเท่าไรเอ้าคือถือเถอะว่ะเอาคือแพงแต่ซื้อมาให้เจ้า โอ้ตัวสาวพันมเนี่ยสองสี่หกสองสี่หแปดสิบโอ้ได้เพิ่มเลยเนาะ <c oughs> เบิ้งบาลานมาแต่ไทยก่อนแต่บาลานต์ให้สีไห้เพิ่มเนอเอาตอนนี้หกตัวหรอวะ <c oughs> มือั้นนี้คาถไทยเลยหกตัวน่บนัดนี้จากน่อยสิเป็นไห่ได้บัดนี้เนาะ แตกออกแตกออกเลยไอเดี๋ยวไปเรียกปกติบอกคุมือนี่ไปแล้วก็ไปไกลเอ้าพันไปทางไกลเลยเปล่าไปบุรีเออใบพันยาคือเห็นในนั้นไอเราเหมือนเนาะโดยมันแบดูคนเดียวเออใบผมผิดสองผิดเขาพามาเท่หนึ่งแบบดูเนียเขาดูแบบดูคนเดียวเนี่ยเล้่ใบพไปยาเนาะโอ้ดีเจเจ้าเด้ซื้อมาเพิ่มอีกเลย เดี๋ยวอันบาลานมาต่ไทยบาลานสิไปไทยเดี๋ยวอื่นไปกรุงเทพพ้นเอมเอาเอาเอาเลยเอาเอียงไก่ตีบล่ะไก่ตลาดโอ้ตัวมาอยู่นี่เนาะเอาเรื่อยต่อบลอหล่ะอะมาอยู่เลยบอนี่บหัวที่อายเนาะโบหัวเนาะ เอาคือจกเซ่ละอ้นี่นี่นะไปตะยานแต่จะเบิงกีๆด้นี่โเทจะแล้วไอ้เกเทเนี่ยจักเมื่อจะเสิเห็ดนี่ยเขาม่เห็ดซอยนี่ลอุ้ว่อะอบอเทบอลินเลยี่นยไอ้ปน้าเนไ่เแนี่นะตัวนี้คือจะเอ็นไปดิสิโดนล้มแนแหงเดนไปได้อีวะนี่ได้กับพี่ป้าถ้าจะมีแล้วอะไรตัวนี้คือกับปี้ โอ้ยลมเมื่อกี้มันอวนไปอ้วนมาไม่แห้งไปไป่หยุดเราอยู่ทั้งปุยดียวกัต้นจากลงมเมื่อกี้ยากนะเม้นเม้นเม้นใส่กันหนอกเด้อครับมันล้มเด้อนี่ว่ากันหนอกโอ้ยโดนล้มเมื่อกี้ลมใส่กันหนอกเลยได้กันไหวได้คือข้างนะเอาเลยรบเมื่อกี้เนอะโอ้ย ทางหลุมเบิ่งมาฮันลุดออกมาแล้วไม่ไ hmm. ด้ม oh! ีเลุดออกไปเสาเลยโอ้ยเฮ้นจะอะไรดิค้ำบอจากมือชิไปตัดไม้อีสวยนะเอ้าเบะเอาขอกลางบ่นี่บอมันเสียเรือเสาหัลแต่กระด้งของฮัลนี่หว่าเอ้าเนาะโอ้มุนไปเลยเนาะ เขาประโยน์มาเฮ็นจะได้เอื้อยอยู่ได้อยู่บ่อยู่ไ,ได้ก็อยู่ไป้แล้วเห็นกินได้ฝืนมันขวดหยดบ่เลยหยดแตอยู่ไปอืมเบิ่งในพี่นอ้องเไยคมดูคมมันแต่บาลานมาเห็นเนี่ยก็ปรับจับปูกเห็ดปูกป,ป,ปรับปรับเด้๋นี่เมื่อกี้ที่พักเบรกบ่ พักเบียดกูเลยมึงกินฝนตกเนาะคือวบารเลยเนาะเห็ดเห็ดไปเนาะกับบุญมีเบียกอยงหลายเนาะปัดแน่นจีบบุมีแล้วดูเลยได้กำไรอยู่บ่าผสมเห็ดทานกับบ่ได้ขันไปไร่กับบ่ได้บ่มีกำไรแล้วบ่มีกำไรเลยบ่กัดชอบมากกัดซื้อเสือกพ้งอี๋ขันบ่เห็ดกัดซียากเนาะ จะายเนะสอบกระนอยละพันอะัสอบปูนเอาเสือเอารนเโอ้อ๋อ็จาวละเบิ้งเด้หลายเด้อปตพี่ดูสิอสกห้องสกะคุณอเสนะ ยังมัน,นมอยู่ที่อืมที่เหลือกี่ขำอันนี้แต่ว,ว่าดูอีรีพูวนะผูวน้อยกเหยียบให้โอ้โหงานอีรีคนผู้ในหูงานอีรีเ <c oughs> บิง้งได้หลามตัดขาจะได้ตัวหน้าขาถอยเนะนี่ยอ๋อเลยยังอยากข้าเลย อันน้องไซสเสือดำซื้อจะได้ล่ะ้านเสือดำนะซื้อจะได้เหนวางมือมือออกก็ล่ะซื้อหน่าไหนซื้อซุกเนาะโอ้เอามือออกก็แน่ล่ะยันยันเดี๋ยวมันตุยใส่เอามือออกอ่ะพี่หลึกเอลีเนาะพี่น้องเอ้ยบวงในดีหน่อยเห็นเดียร ดูนี่หน่อยก็ยังดูมองในฝุ่นมันฝน,นตกเข่าโฮมสนะหลาไปพเพราะอะไรนะยันนิดหน่อยบอสบายมันตกเยๆๆลยเ่นนด็ก้ขึ้นเหมนยังนะพยุกเขา่าพยกเข่าเลยแล้วตอนนี้สาวเด้อดหลาผักพอนนะ่ ก,ก้เมกีน like mm. ี่ก็แข่งพ้นก้ตาตัขวัดแล้วนะะไรอยงไรเนาะพันพันที่เหลือกลยทำตลอดเป็นแต่ยานอมองนอนกันเนาะลันก็เห็นบรรยากาศบนี้ซ้ำยุให้ยนหนอยเยเนาะเคยอ่นอนนะ เฮ้ยแล้วพ่อโบเรนี่ให้ไม่นานเนาะเออแมนนอนลืมไปอนอน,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 นอยู่น<ม>้ำสวนน้ำเทียนเดินหนึ่งเลยแต่พอนอนหน้าแล้วยังกบเจียงเกียดห้งองก็คือเออเดีมาใกล้ผู้คนพี่ซื้อแมนแมนอ่าอีกสองเสมอุบลันสิมาเบิงเ่งใหมห่เด้อเดียามๆเอ,อ,อ๋ยใหม่เนาะสบายดีเลยเ<ม>ด้อเ <ๆๆ S 2> ด้อยเลยเลยอ่าพี่น้องเอ้เมื่อดแห้งกองหนาโบเห็นเลยอันนี้มันก็หกโมปลายเลย บาลันกสิกาบพ่อแม่พี่น้องเดอ้อฟังเล่าแล้วก็ฟังไทยว่าจะขู่สุขคนเนาะบาลันกสิกาบเมื่อกันเนาะมันไปกินเข่าก่อนหิวเข่าเลยพี่น้องเอ,อ้จะได้กนะกนมีแต่ทั้งนาเลยเนาะกาบลาเดอ้อเมื่อเด้อจะได้กะอถากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แลวก็กดติดตามเด้อจะได้กะเพื่อเป็นกําลังใจให้กับบาลันบาลันเป็นห่วงกันเนาะมาเบึงเป็นจะได้หว่าเห็น ผนอัปเดตตลอดเดยไก่มื่อในแปดโตจาะทำไรเด,ดย์สบายดีเฮ็ดกินเราได้เด้อจากไก่จากเป็ดฮะมามองพระฮะพี่น้องเลยจะได้กะบอลันกับเสดจาดเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเอ็มซีทุกๆุสารเนานะกดไลค์กดแชร์เบิองให้บอลานในเด้อมาไก่เนาะมืนน่อเนาะฮะมาสบายดี